คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง โปรดใช้จักรยานในการปั่น นั่งเงียบๆแล้วดูคลิปซะ ความเดิมตอนที่แล้ว เฮ้ย เงียบๆดิ คนจะทำงาน
ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ
ไม่คร
อ้าว
ับ
ไอเด็กนี่ปากเปาะสักทีดีไหมเนี่ย
อยากดูไหมครับ ไม่ได้ดูก็ไม่ไป
เอา ไอหมอนี่
อยากดูไหมครับ
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมได้
พี่ อยากดูไหมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็รู้
อยากดูไหมคร
เดี๋ยวรู้เลยใครหัมูใครจ่า
บ
ได้ครับคุณน้องพี่แนะนำนะ
อยากจะดูทำไมล่ะครับ
ให้น้องเก่งกกแคลไว้ดีๆแล้ว
หือโอ้ย
เก่งกำหนักไว้ด้วย
โอ้ยโอ้ยพี่พี่ผมผมหยุดแล้ว
หืม หืมพูดมากหยุดหยุดได้หรือยังหืมขโมยของขโมยของ
หยุดแล้วพี่หยุดแล้ว ผมหยุดแล้ว เปล่าเปล่าผมออกไปแล้ว
อืม อืม
ผม
เอ้ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเอ้ย
ผมผมไม่ดูแล้วผมไม่ดูแล้วพี่ ผมขอโทษ
หยุด
ผมขอโทษพี่ พอพอพอ
ยัง หยุด
พอ
พอหรือ
กูพอแล้วมึงอ่ะ
ยังหือหือ
กูพอตั้งนานแล้วมึงอ่ะ เมื่อไหร่จะพอ
โทษทีน้องพี่มันมือไปหน่อย หลังจากที่ผมได้โชว์กล้ามดากตบเด็กไปแล้ว หลังจากนั้นก็ เฮ้ยให้ลงไม้ลงมืออยู่เรื่อยเลย บอกเราให้จื่อให้จื่อ เนี่ยเห็นไหม ขโมย ขโมยข้าวขโมยของเดะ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  หลังจากที่แขกได้กลับไปแล้วนั้น ผมก็ได้ทำการทุบๆสร้างๆแปลนบ้านอยู่พักใหญ่ ขยายห้องเพื่อที่จะเอาไว้สลีปโดยเฉพาะ อ้าว อีฟอายและไม้หมด เออทำไงดีวะเนี่ย เออไม่เป็นไร เดี๋ยวทุบนี่ไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีเดียว ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก แม่ใจร้าย เอ๊ะ อื้อหือหักได้หักดีไอ้เจ้า pickaxe นี่แต่ว่าห้องมันเท่ากันเปล่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หลังจากที่ผมนับได้ดังนั้น ผมก็กลับมา craft pickaxe และกลับไปเคลียร์ให้มันเสร็จ ฮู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 ดึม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 เออเออเออสวยขยี้ใจนี่เพลงกำลังมา ทันเทรนซะด้วยไงเราอะ ถ่าย TikTok บ่อยไงช่วงเนี้ย อู้สบายใจโว้ยตัดไม้ดีกว่า เฮ้ยของใครมาทำหล่นไว้วะแต่ก็ช่างเถอะ พอตัดไม้เสร็จผมก็กลับบ้านไปทำงานอย่างหลังขดหลังแข็งหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินต่อ เจ๊อื้อหือลงยากลงเย็นเหลือเกิน อืมแค่ไปเปล่าวะ เออเดี๋ยวเราต้องขุดเพิ่ม เดี๋ยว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 ดูก่อนนะ เออต้องขุดเพิ่มจริงๆ เอาอีกสักขั้นก็ได้ นี่แหละ นี่แหละเออ พอคิดได้ดังนั้นผมก็ได้ตัดสินใจคราฟบันไดเพิ่มเพื่อขยายหน้าบ้านให้มันกว้างยิ่งกว่านี้ อืมคราฟอะไรต่อดีวะโอ้ ของคราฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออมีอะไรจำเป็นบ้างวะ อ๋อกองกองใช่ใช่ต้องมีกล่องเก็บของ เดี๋ยวบึ้มมาทีนี่ของหายหมด เสียเวลาเวลาหาอีกเอามาสักสองกล่องก็แล้วกัน ไว้ตรงไหนดีวะ ไว้ในห้องเหรอ เออ ดีไหม หรือไว้ข้างนอกดีเอาไงดีวะเอาไงกับชีวิตดีเนี่ย อืม ตรงไหนดีวะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้อ๋อ ทำไมตรงนี้มันแคบๆลองขยายหน่อยดิ รู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันรู้สึกบ้านมันไม่ balance เลย โช จ้าเจออืออืมเอออย่างนี้ค่อยโล่งหน่อยอากาศถ่ายเท เฮ้ยขี้เกียจพากแล้วตัดไปตอนมันเสร็จเลยก็แล้วกัน ทาดา เฮ้ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยกว่าจะเสร็จ แต่ก็ถอดใจไม่ได้อุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วนี่นี่อื้อหือโชว์ช่ำเป็นไงเป็นไงโอ้โห เซียนเหมือนเรียนมานี่โอ้โหเสร็จแล้ว ใครใครสนใจรับทำบ้านนะดูดูฝีมือซะก่อนไม่ธรรมดานะบอกเลย หลังจากนั้นผมก็ทุบทุบสร้างสร้าง จนเสร็จ หลังจากนั้นผมก็ออกไปตัดไม้เหมือนเดิมแล้วทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แม่มเปาะจังวะ โอ้ตัดได้แป๊บเดียวเอง พังและ แต่ก็ช่างเหอะ ทำบ้านต่อดีกว่าไม่งอก็ได้เชอะ จึ๊บ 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 จึ๊บนี่สวยโล้น บอกแล้วช่างไม้อันดับหนึ่ง ฝีมือขนาดนี้ยากที่ใครจะมาเทียบ บนโลกใบนี้ใครก็ได้วัดได้หมดแหละ เอา ตูอยู่คนเดียวนี่ว่า <laughs> เศร้าแป๊บ เวลาแบบนี้ไม่ใช่จะมาเศร้านะ รีบต่อเติมบ้านให้เสร็จก่อนที่มันจะมืด โห ให้เศร้าหน่อยก็ไม่ได้ขอเป็นพระเอก เอ็ม วี หน่อยก็ไม่ได้ โหก็ได้วะ ทำงานหลังขดหลังแข็งเนี่ย ต่อเติมบ้านเนี่ยบ่นอยู่นั่นแหละไม่คิดจะช่วยกันเลยไง ไม่ช่วยโว้ยข้ามีหน้าที่บรรยายเอ็งมีหน้าที่ทำผลละหน้าที่ทำไปอย่าบ่น อ้าวให้บ่นหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้แล้วทีตัวเองอะ บ่นจัง ตังก็ไม่ออกช่วย ให้ทำอยู่คนเดียวเนี่ย เหนื่อยนะรู้เปล่า
เฮ้ยไอหมอนี่ เถียงคำไม่ตกฟาก เดี๋ยวบัด
อ้าว ตกฟากก็เจ็บดิ แค่นี้ก็ไม่รู้ โอ้ อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย แก ไม่มีสิทธิ์ แก อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ทะเลาะกับตัวเองใช่
หลังจากที่ผมได้ทะเลาะกับเสียงในหัวตัวเองเสร็จ
เฮ้ย ของข้า
เอาเหรอ โทษโทษโทษ
นี่เอ็งจะมาแย่งงานข้ากันเหรอ
โทษได้ไหมล่ะ แหม หยอกเล่นนิดเดียวเองอะ
เออ แล้วไป อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าหาว่าข้าไม่เตือน หลังจากที่ผมทะเลาะกับตัวเองเสร็จ ผมก็ฟาร์มถ่านอย่างขมักเขม้น แล้วผมก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่มันจะฟาร์มเสร็จวะ
ก็แป๊บหนึ่งดี มันยังเหลืออยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ อะไรนักหนาเนี่ย เสียดายข้าวเสียดายของ
นี่เราเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ ทำไมเราพูดอยู่คนเดียวล่ะ โอ้ยอยู่คนเดียว จนชินชา คุยอยู่คนเดียว
บ้าไปแล้ว
โอ้โห สูงจังวะ
เฮ้ย ทำบ้านตรงไหนไม่ทำ มาทำอยู่หน้าผา คิดอะไรอยู่วะเนี่ยตู
หลังจากนั้นผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบ้านให้มันเสร็จก่อนที่มันจะมืด
เอ้า ไม้หมด อืม สงสัยต้องออกไปตัดไม้แล้วสินะ ขวานรักของข้า ทำไมช่องมันรกแปลกๆ จัดซะหน่อยดีกว่า โอเค เป็นระเบียบละ
เจ๊ เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันไม่เท่ากัน อย่าอย่าบอกนะว่า ต้องรื้อใหม่อ่ะ โอ้ เอาก็เอาวะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าชอบรื้อ ห้าบาทสิบบาทก็เอาวะ เล่นๆไปก่อน ต้องมีคนอมยิ้มบ้างแหละ เฮ้ย เสร็จสักที กว่าจะเสร็จได้ ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย
ขณะที่ผมออกไปตัดไม้เพื่อที่จะมาสร้างบ้าน ผมก็ได้ยินเสียงปริศนา เฮ้ย เสียงอะไรวะ หึ เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง สงสัยเราคิดมากไปเองแหละ สงสัยคงเหนื่อย
เอ๊ะ เอาอีกแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนวะ แน่จริงออกมาดิ เนี่ย ก็ได้แค่ขู่ไง ไม่กล้าออกมา โอ้ อ่อนดอยอะนายอะ สงสัยจะกลัว โอ้ ไม่ใจนี่ว่า ระดับนี้แล้วเรานี่ ยืนหนึ่งเรื่องแบบ อื้อหือ วิชาการต่อสู้ จะใครก็มาเหอะ เราไม่เคยกลัวนะเว้ย ขอให้มาจริงเหอะ เดี๋ยวจะลำดาบโชว์ให้ดู
สวัสดีครับฟู
เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะเนี่ย
เล่น part สองหน่อยพี่ฟู
โอ้โห ฟูเต็มหูกูเลย
เล่นหน่อยอยากดู
โอ้โห
part สองฟู
อืม น้ำลายเต็มหูกูหมดแล้วออกไป
นะ
ออกไปเฮ้ย
เล่นหน่อยนะพี่
อืม วัยรุ่นไปเอ็มเหรอ
part สองหน่อย
ฮะ ฮะ
ฟู
ผิดเกมมาเปล่า มาผิดเกมมาเปล่า เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย
หลังจากที่ผมได้รับการต้อนรับจากวัยรุ่น FiveM หลังจากนั้นผมก็
ฟู อ้าว ไอ้นี่ก็อีกตัว อยากโดนหรือยังไง
เออเปล่าครับพี่
เออ ให้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ วันหลังอย่ามาแหย่มกับพี่นะน้อง โดนหมดอะ พี่นี่ไม่อยากจะพูด
ก็ไม่ต้องพูดดิ
เอ๊ะเจะ เฮ้ย ไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังพูดอยู่กับใคร ถ้าเองรู้อ่ะ เองจะหนาว
คนส่งน้ำแข็งเหรอ
พูดอย่างนี้คนละเล่มดีกว่าปะ ฮะ ใจได้จบๆ หนังสืออะ เองชักจะหมิ่นข้าเกินไปแล้ว ฮะ หรือยังไง คนละกระบอกไหม
ข้าวหลามอะนะ
อืม คนละสองกระบอกจะได้อิ่มๆ เฮ้ย ตลกเหรอ ฮะ ถ้าเองรู้ว่าข้างหลังข้าสักอะไรอ่ะ เองจะไม่พูดคำนี้
อ๋อ ไอ้ขวาสักทรงองค์นารายณ์อะนะ
เออ พูดได้พูดไป เมื่อสมัยที่พี่เรียนมัธยมอยู่อ่ะ ไม่ได้ถอม เฮ้ย ชอบขัดจังวะ ให้พูดให้จบก่อนได้ไหมเนี่ย ค่อยขัดอ่ะ มารยาทน่ะ มีปะ มารยาทในการฟังอ่ะ ยูโน่ <coughs> เมื่อสมัยที่พี่เรียนมัธยมอยู่อ่ะ พี่อ่ะ เป็นคนไม่ใช่ลูกน้อง นะ ลูกน้องอ่ะโหดไม่เท่าพี่ ไม่อยากจะคุย มีเรื่องชกต่อยกันทุกวันอ่ะ เรื่องแย่งลูกอมอ่ะ อืม พอเราซื้อมาได้สามเม็ดสองบาท แต่มันซื้อมาได้สองเม็ดบาทไง เลยขินมัน ขิวมัน เลยใส่กกแค้วมันซะ และไอ้เรื่องตีรันฟันไม้กวาดเนี่ย พี่ก็ทำเป็นกิจวัตร เป็นประจำ แล้วปกติแล้วเนี่ย จะนัดเจอกันหลังห้อง ใกล้ๆกับถังขยะ จะนัดกันไปฟันไม้กวาดทุกวันเป็นประจำ ไอ้เวรทำความสะอาดประจำวันเนี่ยตัวดี ใครแพ้เอาขยะไปทิ้ง นะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนิดหน่อย วันนั้นก็มีเรื่องกันช่วงพักเที่ยง พี่มีสามสิบมันมีหกสิบเท่านั้นแหละพี่เปิดก่อนเลยเปิดก่อนใคร พี่ถามมันว่าเฮ้ย ทำไมไม่ออกคนละครึ่งวะ ส้มตำร้านแม่เดือนครกละหกสิบทำไมไม่ออกสามสิบสามสิบวะ มันบอกกลับมาว่ากูจะออกส้มตำ มึงอะออกขนมจีนเน่ กินส้มตำแล้วยังจะกินขนมจีนอีก แล้วก็เวลาใครมีเรื่องอะไรอะ จะมาหาพี่ก่อนเป็นอันดับแรกเลย พอพี่รู้ทุกซุ้มว่าใครอยู่ซุ้มไหน อันไหนซุ้มเป็ดอันไหนซุ้มไก่พี่รู้หมด ตอนนั้นพี่ก็เป็นประธานชมรมดีดลูกแก้วเป่ากบ โดดยาง แล้วก็ไฟฟ้าช็อตนิ่งใครไม่เปลี่ยนเป็นใครอยากเป็นก็ต้องเปลี่ยนใครเปลี่ยนแล้วไม่เป็น นั่นแหละที่พี่คุมอยู่มีพวกเด็กข่งเป็นสมาชิกอยู่ประมาณห้าสิบคน ไม่อยากจะคุย พี่ไม่ใช่เด็กติ่มนะบอกก่อน ไม่เชื่อถามเพื่อนพี่ได้ไอ้แก้มหลานยายเจือไอ้ไข่ตุนหลานยายป้อมนะมือนั้นนะ ถามได้ว่าพี่โหดขนาดไหน สรุปว่าอาจารย์ไม่กล้ายุ่งกับพี่ก็แล้วกัน เมื่อก่อนนี้พี่ต่อยกับนักเล่นหมากเก็บ นักเล่นหมากเก็บแพ้พี่พี่ไม่กินยางลบมันก็ดีเท่าไหร่แล้วตอนสมัยอยู่ปสองอ่ะ อันนี้ไม่ได้ขิงนะ พูดให้ฟัง เฮ้ยฟังอยู่ปะเนี่ย อือหือไอหมอนี่ พูดตั้งนาน หลับเฉย เฮ้ยตื่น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 
อ๋ออะไรหรอ
จะปิดปะเนี่ยคลิปอะดูเวลาดีเท่าไหร่แล้ว
เออปิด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 
ขี้เกียจจริงๆขอบคุณนะวันหลังไม่ต้อง
โปรดติดตามตอนต่อไป ให้เสียงภาษาไทยโดยนโมหลานขี้กลืน